ไม่ยากนะเอาอย่างตัวไหนดีฟอสฟอรัสตัวอย่าง ฟอสฟอรัส 15แล้วดูดิของออกซิเจนเนี่ยสอดคล้องกับตอนม.ปลายป่ะสรุปแล้วชั้นที่1เนี่ย ชั้นที่1มีอิเล็กตรอนอยู่กี่ตัว2ตัว แล้วชั้นพลังงานหลักที่2มีอิเล็กตรอนกี่ตัว6กลับมาดูฟอสฟอรัสฟอสฟอรัสจัดไงนะ2 8 5ป่ะ เอางี้นะ เราไม่เขียนแจกแจงแบบเป็นไล่ๆอย่างนี้แล้วนะเสียเวลาเราจะเขียนเป็นอย่างข้างล่างเลย ลองค่อยๆไล่ดูสิเริ่มต้นจากอะไรนะ 1s กี่ใส่ได้กี่ตัว2 2s 2 2p เต็มที่ได้เท่าไหร่6แล้วอะไรต่ออะไรต่อจาก 2p 3s ใส่ได้กี่ตัว2 3p 6หรือเปล่า เกินอย่างนับดิ1 2 3 4 10 12เหลือเท่าไหร่3โอเคนะจบละ เนี่ยง่ายๆวิธีการจัดของเราเอาง่ายๆว่าเราต้องรู้อะไรบ้างเราต้องรู้ว่าอันแรกเราต้องรู้ว่า SPDF คืออะไรแล้วก็มันเรียงพลังงานยังไงเราต้องไล่ไอ้ 1s 2s 2p 3s 3p ให้เป็น เสร็จแล้วก็ที่เหลือก็เนี่ยจับใส่แล้วก็บวกเลขให้มันครบตามเลขอะตอมของธาตุที่เราจัดเรียงอิเล็กตรอน งั้นถ้ามาเขียนแผนภาพเงี้ยเขียนให้ดู มันจะเป็นเอาแผนภาพเดิมนะตัวเดิมของออกซิเจนนะ มันจะใส่เพิ่มไป 2p มี6ถูกป่ะก็ใส่6ให้เต็ม 3s มีเท่าไหร่มี2ก็จะเป็นแบบนี้ 3p 3 3p 3จัดไงก็1 2 3แค่นี้ยังเข้าใจนะมันไม่ยากเลยแหละ เพียงแต่จำให้ได้ละกัน ทีนี้ เอาเรื่องอะไรต่อดี งั้นเราลองมาดูซิเมื่อกี้พอเราพูดถึงเรื่อง SPDF แล้วเรามีเรื่องอะไรต่อมานะเลขควอนตัมถูกป่ะ เลขควอนตัมเนี่ยมันหมายถึงไงลองมาดูความหมายนะ เลขควอนตัมเราบอกแล้วเลขควอนตัมมันเหมือนกับ ID มันเหมือนกับเลขประจำตัวของอิเล็กตรอนแต่ละตัวว่าอิเล็กตรอนตัวนี้มันอยู่ณตำแหน่งไหนของอะตอม อย่างเช่น เอาไงดีเอาตัวนี้ อิเล็กตรอนตัวนี้สิตัวสุดท้ายที่เราใส่เลยถูกป่ะเป็นอิเล็กตรอนตัวที่15ของฟอสฟอรัส บอกหน่อยซิว่ามันมีเลข ID เท่าไหร่หรือเลขควอนตัมชุดควอนตัม4ตัวมันคืออะไรบ้าง เลขควอนตัม4ตัวมีอะไรบ้างมี N มี L M L แล้วก็ MS N เท่ากับเท่าไหร่3 L เท่ากับเท่าไหร่ L คือตัวบอกอะไรนะ L คือตัวบอกว่ามันอยู่ใน subshell อะไรถูกป่ะนี่มันอยู่ใน subshell P P มีค่า L เท่ากับเท่าไหร่1แล้ว ML ล่ะถ้าเราเรียงอย่างนี้เราหมายถึงออร์บิทัลเนี่ยตรงนี้มันคือออร์บิทัลลบ1 0 1เพราะนั้นค่า ML ของมันคือ1 MS คืออะไรเราบอกแล้วว่าเขานิยมใช้คือ MS เขียนเป็นลูกศรชี้ขึ้นคือบวก1ส่วน2ถ้าเราลองเขียนไอ้ตัวเนี่ยชุดควอนตัม4ตัวของทุกอิเล็กตรอนที่อยู่ในอะตอมเราจะพบว่ามีอิเล็กตรอนตัวไหนบ้างไหมที่มีชุดเลข4ตัวนี้ซ้ำกัน ไม่มีถูกป่ะ ให้เขียนให้ตายเนี่ยก็ไม่มีทางที่อิเล็กตรอนตัวไหนจะมีชุดเลข4ตัวนี้ซ้ำกันได้ อย่างที่เราบอกถ้าเกิดมันจะมีอิเล็กตรอนอีกตัวหนึ่งมาอยู่ในออร์บิทัลเดียวกับตัวนี้มันก็จะต้องแตกต่างกันตรงไหนแตกต่างกันที่มันมี ms เป็นลบ1ส่วน2คือเขียนเป็นลูกศรชี้ลง อย่างน้อยมันต้องมีเลขต่างกันสักตัวหนึ่งอะ โอเคนะอันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันจะมีข้อสอบอย่างนี้หรือเปล่ามันอาจจะมีข้อสอบแบบที่ว่า ลองดูซิอิเล็กตรอนตัวนี้มันมีจริงหรือเปล่าเขาอาจจะให้มา n เท่ากับ3 l เท่ากับ2 1บวก1ส่วน2ถามว่าอิเล็กตรอนที่มีชุดควอนตัมแบบนี้มีจริงหรือเปล่า ลองดูนะถ้า n เท่ากับ1เนี่ยมันจะมีค่า l ได้อย่างมากที่สุดคืออะไร0ถูกป่ะเพราะฉะนั้นถ้างั้นเราเขียน l เป็น2เนี่ยผิดไหม อันนี้มันก็จะเป็นแนวข้อสอบอีกอย่างหนึ่งที่เห็นกัน โอเคนะเนี่ยอันนี้นะเขาเรียกว่าหลักของเพาลี Pauli principle นะ Pauli เนี่ยเขาบอกว่า เอาถอดคำพูดเลยนะไม่มีอิเล็กตรอนคู่หนึ่งคู่ใดในอะตอมเดียวกันที่จะมีเลขควอนตัมทั้ง4เหมือนกันทุกประการ โอเคนะ เนี่ยเราก็จะมีหลักของเราที่เราจะเรียนเนี่ยหลักของ Aufbau หลักของ Aufbau ก็บอกว่าจะมีอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะเรียงตั้งแต่พลังงานต่ำขึ้นไปจนถึงพลังงานสูง จะใส่ข้างล่างให้เต็มก่อนก่อนที่จะเลื่อนขึ้นไป subshell ถัดไป แล้วก็จะมีหลักของฮุน กฎของฮุนบอกว่าอิเล็กตรอนจะชอบอยู่เดี่ยวมากอยู่เดี่ยวให้เต็มก่อนก่อนที่จะเข้าคู่กันอย่างที่เราบอกไปแล้วถ้าแบบมีห้องว่างๆอยู่ในชั้นเดียวกันก็ไปอยู่ห้องว่างๆให้เต็มก่อนแล้วค่อยมาเข้าคู่ เนี่ยง่ายๆหลักการมีแค่นี้เองการจัดเรียงอิเล็กตรอน อยากได้ตัวอย่างอีกป่ะ งั้นลองดูตัวอย่าง นี่ ตอนม.ปลายเนี่ยเราบอกอะไรนะ2 8 18 3 2เนี่ยเราจัดกับ transition ไม่ได้ถูกไหม แต่สำหรับ SPDF เนี่ยไม่มีข้อแม้เราสามารถจัดได้หมด จะเป็น transition ก็จัดได้ ลองดูนะ transition เอาตัวไหนดีเอา copper แล้วกัน เอ้ยยังไม่เอา copper มันตัวยกเว้นเอานิกเกิลนิกเกิล28จัดแบบม.ปลายเราต้องบอกว่าไงนะ2 8แล้วก็เว้นไว้อันนึงถูกป่ะแล้วสุดท้ายให้ลงด้วยเท่าไหร่2ถูกป่ะนี่คือหลักการตอนม.ปลายถูกป่ะซึ่งม.ปลายเราจะจัดได้เฉพาะ transition ที่อยู่เฉพาะคาบแรก ถูกป่ะนิกเกิลก็อยู่คาบแรกเขาบอกงี้2 8แล้วก็เท่าไหร่ไม่รู้แล้วก็2ถูกป่ะแล้วก็จับบวกกันเหลือเท่าไหร่อันนี้บวกไปแล้วได้12เพราะนั้นขาดอีก16เพราะนั้นตรงนี้ก็เป็น16นี่คือตอนม.ปลายเราทำได้แค่นี้แหละแต่ลองมาดูที่ใช้ SPDF แล้วจะเป็นยังไงเริ่ม 1s 2 2s 2 2p 6 3s 2 3p 6คงไม่ต้องให้เป็นครูลิลลี่นะแบบพูดตามอ่ะ เท่าไหร่ 4s 2 3d ตึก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 8ป่ะ เท่าไหร่วะ 28ละ ตามทันปะไม่มีอะไรเลยถ้าเกิดคล่องๆมันก็ทำได้เหมือนกันทุกคนแหละก็ไล่ไปได้ 1s 2พอ 4s 2แล้ว ต้องกลับมาที่เท่าไหร่นะ 3d แล้ว 3d เรานับ 3d เนี่ยจริงๆใส่ได้เท่าไหร่ ชั้น d dog 10ถูกป่ะใส่ได้10แต่ว่ามันเหลืออีกแค่เท่าไหร่อีกแค่8เพราะนั้นก็เป็น 3d 8แล้วเรามาดูดิเอ๊ะมันเหมือนกับม.ปลายไหมลองดูดิชั้นหลักที่1มีอิเล็กตรอนกี่ตัว2ตัวชั้นที่2มีอิเล็กตรอนเท่าไหร่8ถูกป่ะชั้นที่3มีอิเล็กตรอนเท่าไหร่16แล้วชั้นสุดท้ายมีอิเล็กตรอน2โอเคอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ SPDF ไม่มีข้อยกเว้นคือทำได้ แล้วอย่างเงี้ยทีนี้มาดูหน่อย พอเราการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบนี้มันมีประโยชน์ยังไงบ้าง ลองย้อนกลับมาดูที่ออกซิเจนนะ เฮ้ยนี้จดเสร็จยัง